ไปดูเรื่องราวของโจรนะคะที่อาศัยช่วงจังหวะที่ชาวบ้านกำลังหวาดกลัวเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ เรียกว่าคืนเดียวไปก่อเหตุขึ้นบ้านขโมยทรัพย์สินสามหลังรวด ไม่รอดพ้นเจ้าที่ค่ะ สามารถตามรวบตัวไว้ได้ โดยที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลานะคะ ขอไปค่ะที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะตำรวจรวบตัวนายดิเรกนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปี โจรที่ก่อเหตุขึ้นขโมยบ้านเรือนชาวบ้านในพื้นที่ของตำบลนาทับ อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาจำนวน สาม หลังรวดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาเคอร์ฟิวพร้อมกับของกลางเงินสดประมาณ สองพัน บาท เงินริงกิตจำนวนหนึ่ง แล้วก็กระเป๋าที่ขโมยมาได้ รวมทั้งรถมอเตอร์ไซค์นะคะ หนึ่งคัน ตำรวจเปิดเผยค่ะว่าผู้ต้องหารายนี้นะคะ เริ่มก่อเหตุเมื่อช่วงประมาณ ห้าทุ่ม ไปขึ้นบ้านหลังแรกในพื้นที่หมู่หนึ่งได้เงินสดไป หนึ่งพัน บาท จากนั้นขับรถมอเตอร์ไซค์ต่อไปในพื้นที่หมู่ สิบสี่ ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อกัน แต่ไปพบด่านตรวจของเจ้าที่ค่ะ ก่อนจะทิ้งรถมอเตอร์ไซค์วิ่งหลบหนี จากนั้นเดินเท้าไปขึ้นบ้านชาวบ้านอีกหนึ่งอีกสองหลังนะคะ ในพื้นที่หมู่ สิบสี่ ได้เงินสดไปกว่า หนึ่งพัน บาท และก็หลบซ่อนตัวอยู่ในเรือประมงค่ะ ที่จอดเทียบท่าอยู่บริเวณคลองนาทับ ตำรวจตามแกะรอยไปจับกุมตัวได้ยอมรับสารภาพแต่โดยดี โดยบอกว่าช่วงนี้ตกงานค่ะ เพราะว่าเรือหยุดมากว่า หนึ่ง เดือน จากสถานการณ์ของโควิด จึงผันตัวเองมาเป็นโจรขโมยของชาวบ้าน เพื่อนำเงินไปใช้จ่าย ทางนี้จากการตรวจสอบนะคะ ตำรวจบอกว่านายคนนี้เคยถูกจับกุมแล้วก็ต้องโทษในคดีลักทรัพย์ เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำรวจจึงควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ